คนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเป็นใคร เดี๋ยวหมอให้ไพ่ชุดนี้มาตอบกันนะคะ และนี่ก็เป็นการอ่านดวงโดยรวม เช่นเคยค่ะ ดวงรวมไม่สามารถจะตรงได้กับทุกคน อะไรดีเราก็รับไป อะไรไม่ดีไม่ต้องรับนะ รับแต่สิ่งดีๆ ดูกันเพื่อเป็นแนวทางเป็นกำลังใจ มาดูซิคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเป็นใคร อืม แน่นอนค่ะ อ่านไปตามหน้าไพ่นะจ๊ะ ดูซิโอเค หมอเห็นไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่สองเหรียญ ไพ่สองดาบ ไพ่สิบไม้ ไพ่หนึ่งไม้ แล้วก็ไพ่อ่า Emperor นะคะ แน่นอนค่ะ คนคนนี้จากที่หมอเห็นเป็น energy ของคนที่เงียบหายกันไป ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร อ่านมาจากตรงไหน บอกให้ก็ได้ สองดาบ เป็นไพ่ที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะ เป็นไพ่ที่รอคอยก็ได้ เป็นไพ่เงียบก็ได้ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยนะคะ Energy เจ็ดเหรียญอ่ะ เป็นคนที่น่าจะนิ่งๆกันไป ไม่ได้ take action กันเลย จะมีเกณฑ์ที่ได้กลับมาวนเวียน เห็นไหมไพ่สองเหรียญอ่ะ เป็นไพ่ Infinity นะคะ อืม ที่ผ่านมาคุณอาจจะ เคยมี connection กัน ไม่ว่าอาจจะเคยทำงานร่วมกันก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ หรือบางคู่นี่คือบางกรณีคืออาจจะเคยคบกัน คนคนนี้เขาเป็นคนที่อีโก้มากๆเลย กิจวัตรประจำวันของเขาเขาสนใจแต่เรื่องการงาน สนใจแต่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การงานการเรียนการศึกษาก็ได้ เพราะว่าเขาโฟกัสไปที่ชีวิตของเขามากกว่าที่จะสนใจสิ่งอื่นๆนะคะเกณฑ์คนที่คุณรอคอยค่ะ ที่เขากำลังจะติดต่อกลับมา ไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะเป็นใครก็ตาม อืม ไหนดูซิหมอว่าไพ่หกเหรียญโอ้ชัดแล้วล่ะ หกเหรียญแปดเหรียญ Justice เป็นคนที่เขาเคยคบกับคุณ จะมีการกลับเข้ามาขอโอกาสเริ่มต้นกันใหม่ อืมนะคะ เป็นคนที่คุณรอคอย เป็นคนที่คุณฝันถึง คนคนนี้เป็นเหมือนโชคชะตานะคะ เป็นเหมือนพรหมลิขิต หมอจะบอกเลยหมอเห็นไพ่ The Emperor และไพ่ The Empress หมอบอกเลยว่าคุณกับเขาเป็นคนที่เงียบห่างหายกันไป แต่ตอนนี้โชคชะตากำลังจะนำพาให้พวกคุณได้วนเวียนกลับมานะคะ และพวกคุณทั้งคู่เป็นพลังงานเนื้อคู่ด้วย เนี่ยราชากับราชินีขึ้นมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กำลังรอคอยข่าวข่าวจากคนเงียบคนหายคนทางไกล ในเร็วๆนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวข่าวจากเขา โชคชะตาของคุณกับเขากำลังจะเปลี่ยนแปลง ถ้าที่ผ่านมามันไม่ชัดเจน เดี๋ยวมันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะ ถ้าที่ผ่านมาเราเป็นแค่เพื่อน เป็นแค่คนรู้จัก คนทำงานร่วมกัน โชคชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลง คุณกับเขามีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบพลังงานจากไพ่ชุดนี้ก็คอมเมนต์รับคำทำนาย เป็นกำลังใจให้หมอหน่อยนะคะ